บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่ ล้านคนนะคะ ตอนนี้ค่ะเตรียมที่จะลงทะเบียนเน็ตคนละครึ่งนะคะคุณผู้ชม ซึ่งรัฐบาลให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือค่ะ ตอนนี้นะคะความคืบหน้าไปถึงไหนเริ่มลงทะเบียนได้แล้วหรือยังใครมีสิทธิ์ได้บ้าง วันนี้ค่ะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้ประเด็นนี้ แล้วก็อัปเดตตารางการจ่ายเงินสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ไปพร้อมๆกันอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะ สำหรับกรณีที่มีการแชร์ข้อมูลข่าวสารในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนเน็ตคนละครึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ตอนนี้นะคะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่ ล้านคน เริ่มเมื่อไหร่ถึงขั้นตอนไหนแล้ว และได้รับสิทธิ์อย่างไร เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้ประเด็นนี้ค่ะล่าสุดนะคะคุณผู้ชมรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ มีการเปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และก็กิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือว่ากสทช.นะคะ เตรียมเสนอโครงการเน็ตคนละครึ่งเข้าสู่ที่ประชุมครม.ค่ะ เพื่อช่วยเหลือและก็ส่งเสริมเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของประชาชนกลุ่มที่มีรายได้น้อย ซึ่งเงื่อนไขของโครงการเน็ตคนละครึ่งก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยเงื่อนไขของโครงการเน็ตคนละครึ่งต้องเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ล้านคนค่ะ ค่าบริการจ่ายแค่เดือนละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทรวมภาษีแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอยู่ที่ สี่สิบ กิกะไบต์ต่อเดือน ระยะเวลาในการใช้งานนะคะ ต่อเนื่อง สาม รอบบินค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ใช้งบประมาณสนับสนุนจากกองทุนกทปสนะคะ กองทุนวิจัย และพัฒนากิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะค่ะซึ่งเน็ตคนละครึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วนะคะ ตอนนี้ทางกสทช.ค่ะ กำลังหารือกับผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือทุกค่ายทุกรายเลยนะคะ เพื่อทำแพ็กเกจพิเศษภายใต้เงื่อนไขกันตอนนี้ค่ะ อยู่ระหว่างเสนอโครงการเข้าสู่ที่ประชุมครม.เพื่อดำเนินการในลำดับต่อไปค่ะเน็ตคนละครึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจะเริ่มเมื่อไหร่ เมื่อมีการประชุมอนุมัติจากทางครม.สำหรับโครงการเน็ตคนละครึ่งแล้ว จะเปิดให้พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมหรือว่าบัตรคนจน สิบสี่ กว่าล้านคนนี่แหละค่ะ ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการรับสิทธิ์เน็ตคนละครึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งโครงการนี้ออกแบบมาเพื่อลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลนะคะ ให้ประชาชนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงโลกออนไลน์ได้อย่างเท่าเทียมกัน ทั้งในด้านการศึกษา การประกอบอาชีพ และก็การใช้บริการต่างๆ ผ่านระบบดิจิทัลของทางภาครัฐค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอนะคะว่าในส่วนของเน็ตคนละครึ่งจะเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่ ซึ่งนันจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบอย่างแน่นอนค่ะและนอกจากนี้นะคะ ตารางการจ่ายเงินสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงเหลือสิทธิ์ในการช่วยเหลือนะคะ อีกทั้งหมด สอง รายการ ก็คือเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับผู้พิการค่ะ ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วงเงินเบี้ยผู้พิการเงินเพิ่มอีก สองร้อย บาทในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และนอกจากนี้นะคะ สวัสดิการจากทางภาครัฐยังคงได้รับสิทธิ์อย่างต่อเนื่องค่ะ ในวันที่ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เป็นคนพิการ แล้วก็มีบัตรประจำตัวผู้พิการ แล้วก็ได้รับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งการโอนเงิน สองร้อย บาทจะโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นนะคะ สำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาท ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะและนอกจากนี้นะคะ ในส่วนของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการจ่ายเงินรอบสุดท้าย โค้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายส่งท้ายปีค่ะ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย โอนเงินรอบแก้ไขรายการที่โอนไม่สำเร็จ ครั้งที่ สาม ครั้งสุดท้ายในอัตราเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมดนะคะ แปด เดือนอยู่ที่ แปดร้อย บาท ซึ่งแต่ละคนจะได้รับเงินไม่เท่ากันใครที่ได้รับเงินแล้วจะไม่ได้รับอีก เฉพาะคนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินรอบเก็บตกแล้วก็โอนเงินไม่สำเร็จจะมีการโอนเงินรอบสุดท้ายเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้สูงอายุนะคะ รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในแต่ละเดือนด้วย ซึ่งการจ่ายเงินในครั้งนี้นะคะ จะโอนตรงรอบสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ ทั้งเน็ตคนละครึ่ง ทั้งตารางการจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงิน คุณผู้ชมคะอยู่ในกลุ่มไหนบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ